เฮ้ย กระเป๋าหมดแล้วอ่ะ ยังไม่มีของเราเลยอ่ะ เอาแล้วเอาแล้ว สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาถึงที่สนามบินคานทีนะคะ เมืองนิวเดลีประเทศอินเดียเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวด่านต่อไปเราก็จะไปผ่าน immigration กันก่อนนะคะ แล้วก็จะเดินทางกันต่อ เพราะว่าจุดหมายในครั้งนี้เนี่ยเราไม่ได้มาเที่ยวเฉพาะข้างในเมืองอินเดียเท่านั้นนะคะ หรือว่าเมืองนิวเดลี แต่ว่าเราจะไปเดินป่ากันนะคะที่ Hampta Pass ข้างในสนามบินนานาชาติคันทีนะ ก็ใหญ่โตนะคะ แล้วก็ แอร์ก็เย็นด้วย บรรยากาศก็ดีนะคะ มีกลิ่นหอมๆ สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ ก็ให้มากรอกข้อมูลตรงจุดนี้ก่อนนะคะ เป็น เอ่อ มันจะมีเป็นใบตมนะคะ ก่อนที่จะเดินผ่านเข้าไปยังจุด immigration ด้านหน้า หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวต่างชาติ ราคากาแฟนะคะ คอสตา อ่ายกตัวอย่างเช่น คาปูชิโน่นะคะ แก้วเล็กราคา สามร้อยสิบเก้า รูปีนะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งร้อย กว่าบาทนะคะ อ่า หนึ่งบาทมีค่าเท่ากับ สอง รูปีกว่าๆ Welcome to India ค่ะ โห อลังการนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปผ่านจุดตมก่อนนะคะ แล้วเจอกันข้างนอกอีกทีหนึ่ง เขามีจุดให้รับฟรี Wi-Fi นะคะ โดยการเอาพาสปอร์ตเนี่ยไปสแกนนะคะ แล้วก็จะได้รับเป็นเอ่อรหัสแล้วก็ password นะคะ จุดนี้นะคะ รับกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมีบินกันต่อนะคะ เป็นบินภายในประเทศนะคะ ไปยังอีกเมืองเมืองหนึ่งนะคะ มีทางไป metro ด้วยนะคะ เฮ้ย สนามบินดีนะ คือเดี๋ยวเราจะมีเที่ยวบินในประเทศต่อนะคะ ก็บินตอนตีสี่นะ ดังนั้นเราก็เลยจะยังคงเดินเล่นในสนามบินอีกประมาณสองชั่วโมงนะคะ แล้วก็เลยเดินมาเรื่อยๆ แล้วก็มาเจอกับร้านขายของฝากนะคะ ของอินเดียนะ นี่ เข้าไปสำรวจข้างในหน่อยดีกว่านะว่าเขาฝากอะไรกันบ้าง นี่ ก็นี่แหละเท่าที่เรารู้มานะคะ ของฝั่งอินเดียเขาก็จะมีพวกเม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็พวกถั่วต่างๆนะคะ packaging สวยมากนะ เฮ้ยร้านนี้ทำ packaging ดีมาก อืม เห็นไหม milk cake สวยจัง นี่ก็เป็นพวกถั่วต่างๆนะคะ ให้ดูข้างในห้องน้ำนะคะ ของสนามบินนะ นี่ แบบอย่างสวย แล้วดูสะอาดมากนะคะ
One eternity later.
หลังจากที่รอมาสามชั่วโมงนะคะ เราก็กำลังมาต่อเครื่องนะคะ เพื่อบินต่อไปยังอีกเมืองหนึ่งนะ เมืองนั้นมีชื่อว่าชันดิกรานะคะ ชันดิกรา สวัสดีค่ะพี่นนท์ เมืองนี้ออกเสียงว่าอะไรนะ
ชันดิก้า
ชันดิกา
แต่ว่าถ้าออกเป็นแบบฮินดีจริงๆก็ อ่าชันชันติขอน
ชันดิขอน
ใช่ เดี๋ยวเราไปนี่ก่อน เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ไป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 ค่ะ
ไป
แล้วแถวที่ยาวเหยียดทั้งหมดนี้นะคะ มีเปิดอยู่หนึ่งเคาน์เตอร์ถ้วน
ชันดิก้าเนี่ยจะเป็นเมืองหลวงของแคว้นแคว้นปัญจาบ สมัยก่อนแคว้นปัญจาบมันจะเป็นจะเมืองหลวงคือเมืองอมฤตสา ที่เราจะรู้จักในนามของเมืองที่มันจะมี Golden Temple เคยเคยเห็นภาพไหม
อ่าเคย เห็นเคยเห็น
Golden Temple ที่อยู่ในในน้ำที่มันจะมีน้ำล้อมรอบ
อ่า
Golden Temple เนี่ยจะเป็นเหมือนศาสนสถานที่สำคัญของศาสนาซิกเขาจะย้ายเมืองหลวงของแคว้นปัญจาบ เนี่ยมาที่ชันดิก้าเพราะอมฤตสามันใกล้กับลาฮอร์ลาฮอร์ก็คือปากีสถานนะ
อ๋อ
แล้วก็คือมันก็จะแบบ กลัวว่ามันจะมีเรื่องอ่าคือมันพอมันใกล้พรมแดนเกินไปอาจจะมีปัญหาด้วยแล้วก็ชันดิก้ามันก็จะเป็นเมืองที่แบบถูกสร้างขึ้นมาใหม่เป็นเมืองที่มันจะอยู่ด้านล่างของชิมลาอะไรต่างๆก็จะมีพื้นที่ที่แบบสามารถจะขยายเมืองอ่ะได้มากมากมากเยอะมากแล้วก็เขาก็จะมีผังเมืองที่แบบ
ค่ะ อืม
ค่อนข้างสวยงามแล้วก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองที่แบบสะอาดที่สุดในอินเดียด้วยนะคนที่เรียนสถาปนิกอ่ะจะรู้จักเมืองชันดิก้า
อ๋อ ถามว่าจำได้ไหม
ที่เราไปจากชันดิก้าเราจะดิ่งขึ้นไปขึ้นไปหิมาจันประเทศตรงนี้ ขึ้นมาตรง Manali แล้วขึ้นไปอีกนิดนึง ก็จะเชื่อมถ้าซ้ายเราก็จะไปศรีนากาหรือศรีนคร แล้วก็จะขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นเลระดัก
อืม
เชื่อมได้หมดเลยชันดิก้ามันจะเป็นหัวเมืองเป็นเมืองที่ค่อนข้างมีความสำคัญในการเดินทางเยอะมาก
ค่ะ อืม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 
น่าสนใจ
และนี่ก็คือช่วง five minute history นะคะ กับคุณนนท์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ถึงชาดิก้าเรียบร้อยนะคะ คือมีเรื่องจะเล่าให้ฟังก่อนหน้านั้นน่ะไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้ เราก็ไปเช็คอินใช่ไหมคะเอ่อ domestic flight ตามปกติเนาะ แล้วทีเนี้ยพนักงานเขาก็โหลดกระเป๋าเราไป โดยที่ไม่ได้ติดแท็กบนกระเป๋า เพราะงั้นตอนนี้คือกำลังลุ้นมากว่ากระเป๋าของเราจะขึ้นมาบนสายพานหรือเปล่า แต่ยังยิ้มได้นะคะ เพราะว่ามีมีความเชื่อว่าแบบเฮ้ยมันเราไม่เคยเจอเรื่องอะไรที่ไม่ดีระหว่างการเดินทางเลยนะ ยังไงมันก็ต้องแบบต้องต้องได้อะต้องได้แน่อะไรแบบนั้น กระเป๋าทยอยมาแล้ว เฮ้ย กระเป๋าหมดแล้วอ่ะ ยังไม่มีของเราเลยอ่ะ อ๋อแล้วอ๋อแล้ว ขอสรุปเหตุการณ์นิดนึงค่ะ สรุปว่ากระเป๋าเราหายของแท้เลย อืม เป็นครั้งแรกในชีวิตที่กระเป๋าหายไป แล้วก็รู้สึกอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าก็ยังยังยังยิ้มได้นะคะ เพราะว่า เพราะว่าก็ไม่รู้จะทำอะไรได้อะ <laughs> มันก็ทำได้แค่อย่างเดียวก็คือต้องซื้อทุกอย่างใหม่ แล้ววันพรุ่งนี้ก็ต้องไปเข้าป่าแล้วอะ เราก็มีการแบบว่าเช็คเอกสารต่างๆนะคะ เอ่อกรอกข้อมูลนะคะ กระเป๋าหายให้กับส่งให้กับทางเจ้าหน้าที่ แล้วก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะไปตามให้นะคะ ภายใน หนึ่งถึงสอง วันก็คงจะมีข่าวเกี่ยวกับกระเป๋าของเรา แล้วจะไปรับกระเป๋าอีกครั้งหนึ่งคือที่สนามบินนิวเดลีเลยนะคะ หลังจากที่จบกิจกรรมการ trek ทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ค่ะ มา ในเมื่อตอนนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะ ก็ขึ้นรถกันต่อไป โอ้แต่ยังดีนะที่เรายังมีกระเป๋า Pacsafe อยู่นะคะ <laughs> สำขอบคุณสปอนเซอร์ครับ
นี่สปอนเซอร์เข้าเหรอ บ้านน่ะนี่สมชื่อ
ใช่
pacsafe จริง
โอ้สมกับที่เป็น Pacsafe นะคะ อยู่ติดกับเราด้วย เราไม่ต้องรีบค่ะ ใช่เราแบบไปกันแบบสบายๆ เอ๊ะหรือว่าเราควรรีบพี่เราจะได้ไปซื้อของใหม่ ไม่
ไม่เดินปกติแล้ว
อืมสานุแบบ ทำท่าเลย
Good driver นะซานุ โอเค
ระหว่างทางมีแวะกินข้าวไหมคะ ไม่มีใช่ไหมพี่อ๋อโอเค
จะมีกินข้าวเที่ยง
โอเคค่ะ
Two hours later.
นี่รถนะคะเขาก็จะแวะให้รับประทานอาหารเที่ยงกันก่อนนะคะ ถ้าทางจะเป็นร้านอาหารดังนะคะเนี่ยรูปภาพแบบอารมณ์เหมือนอย่างในประเทศไทยหรือประเทศจีนที่ถ้ามีผู้มีชื่อเสียงนะคะมาเยือนร้านแล้วเนี่ยเขาก็จะต้องถ่ายรูปแปะฝาบ้านเอาไว้
Mutton biryani, chicken biryani, fish biryani,
Chicken biryani
chicken biryani.
yes ที่จะถ่ายคือ
And
การกระดาษจดของเขามันเท่
fried rice, one fried rice.
มากเออใช่
Chicken fried rice.
Not just a fried rice.
Veg fried rice.
แบบนี้มาแล้วแบบนึกว่าจะมาเช็ดอะไรห้องมาเช็ด
Manali ใช้เวลาเดินทางออกจากร้านอาหารนี้ยังเหลืออีกกี่ชั่วโมงคะ
ใช่ สามชั่วโมง
สามชั่วโมงจากร้านอาหาร
นี้เราคือถือว่าครึ่งทาง เมื่อเมื่อสองสามปีที่แล้วอุโมงค์ยังไม่เสร็จ ใช้เวลาเดินทางจากชันดิก้าประมาณสิบชั่วโมง แต่ว่าช่วงเนี้ย้
โอ
ช่วงเนี้ยอุโมงค์มันเริ่มทยอยเสร็จทยอยเสร็จแล้วมันก็เลยเร็วขึ้น ที่จริงเราควรจะเดินทางประมาณเจ็ดชั่วโมงครึ่ง แต่ว่าคนขับรถของเราเนี่ยคือแบบอ่า
คนขับรถของเราแบบ
ชื่อชื่อว่าชานุ แต่ว่าน้องอ่านามสกุลโทเลโต
<laughs> Camera is first จริง ๆ นะคะ นี่ขอให้ดูบรรยากาศของอินฟลูเอนเซอร์ทุก ๆ ท่านนิดนึงนะคะ <laughs> แกงเนื้อแพะ กินคู่กับเบียร์นี่ รสชาติก็อร่อยดี แต่เราแค่รู้สึกไม่ชินเฉยๆ ไอติมบัตเตอร์สกอตนะคะ ไอติมเนยใช่ไหมคะ
ก็น่าจะต้องรอทุกคน
โหวิวจากร้านอาหารนะคะ สุดยอด อ่าตอนนี้เรามาถึงจุดพักเรียบร้อยนะคะ
ขวามือนี่มอโรสนะครับ ก็เดินได้ยาวๆเลย
ค่ะ
อาจจะไม่ใช่อาดิดาสเป็นดีจาด้าพวกเนี้ย เรียงเรียงกันแล้วตัวอักษรครบแต่เรียงเรียงไม่ถูก แต่ว่าพยายามมาช็อปโซนนี้ให้ให้ให้ก่อนก่อนนะเพราะว่า ตอนเย็นมันจะปิดเร็ว ใช่ เพราะว่ามอลโรสตรงนั้นนะมันเป็นโซนนักท่องเที่ยวมันจะเปิดสองทุ่มสามทุ่มนู่นน่ะ
อ๋อ
ชาวบ้านจะปิดก่อนชาวบ้านมันจะปิดก่อนตรง local market มันจะปิดก่อน นี่แหละ
ถึงแล้วถึงแล้ว เฮ้ยน่ารักจัง
This one.
เดี๋ยวตั้งกับ อ๋อ มาแล้วมาแล้วถึงแล้วนะคะ เรียบร้อย ใช้เวลาเดินทางมาจากสนามบินจนถึงเมือง Manali ก็ประมาณเจ็ดชั่วโมงใช่ไหม
ใช่ จริงๆมันควรจะนานกว่านั้น แต่ว่าเรามีพี่ดอมทอเรโต้ไป สุดยอดเลย
ขอแบบถ่ายหน้าพี่คนขับอีกสักหนึ่งระลอกสุดท้ายค่ะจำพี่เขาเอาไว้ให้ดีๆตำนาน
ตำนานที่ยังไม่ลมหายใจ
ถ้างั้นเราก็ต้องออกไปหาซื้อของกันต่อแล้วนะคะตอนนี้ ทั้งเศร้าทั้ง <laughs> โรงแรมมี welcome drink ให้เป็นน้ำอะไรเอ่ย thank you Pineapple อ๋อ สวัสดีค่ะ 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 โอ้ ไม่มีมีมีอะไร
So we have just basic things. Here we have a jacket.
นี่ไงเขามี fur จริง ๆ ด้วยขน fur
One jacket and another jacket, and have some shirt which already washed, okay? Have a thermal pair, have a cap, have a sun cap, have another bag for another things, and have a mask. So we're gonna go to the shop and then after we have to check which kind of shoes you want to choose.
ฉันสอนแบบใดวะ
ชั้นล่างคือชั้น
อ๋อ ชั้นล่างคือชั้น ground floor หรือเปล่าพี่ อืม แล้วก็ชั้นสองคือหมายถึงชั้นแบบ
ห้องครับได้เลย
อ่า
ที่แบกขึ้นมาเพราะว่าชั้นสองคือขึ้นมาหนึ่งชั้นแล้วถึงเลย
ห้องไทยเดียวกันหมดครับเลือกได้เลยครับ
อ๋อ รีวิวห้องนอนที่โรงแรมฮิมิกิรีนะคะ นี่ดูห้องน้ำซะก่อน ใครบอกว่าเรามาปีนผาปีนเขาอะไรแบบลำบากลำบากนะคะ เรามาไฮโซนะจ๊ะ นี่ห้องนอนนะคะ สิ่งเดียวที่หายไปจากห้องนี้ก็คือเป้ของฉันเศร้าว่ะอ่า
We have a chef and two more team members who handle the kitchens and everything.
เจ้าอุ่นอาโทเลโต
อย่าชาวโทเรโตณเวลานี้นะคะ เราก็นั่งอยู่บนรถเอ่อไปหาซื้อพวกอุปกรณ์เดินป่าใหม่ทั้งหมดนะคะ เป็นแบบ วี วี ไอ พี นะคะ ส่วนพี่ๆคนอื่นๆเนี่ยเขาเดินกันไปนะคะ ลาก่อนสวัสดีค่ะพี่ๆอ้าวสวัสดีค่ะ ขอนั่งรถไฟก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> อะไรกันเนี่ยชีวิตติดคอนเทนต์เข้าไปอีก โอ้โห นี่มีเส้นทาง มีแหล่งช้อปปิ้งมากมายนะคะ จริง ๆ แล้วเนี่ย ใครที่จะมา trek ที่เส้น Hampta Pass นะคะ ไม่จำเป็นต้องเอากระเป๋ามาเลยก็ได้นะ ทุกคนมาซื้อใหม่ให้ยกเครื่องให้จบๆทีเดียว คือเราจะได้ไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องกระเป๋าเราจะหายไหมแบบนี้ไงนึกออกไหมคือมาแบบตัวเปล่าปรี้เลยนะคะ เราเท่าที่สำรวจดูคร่าวๆนะ เสื้อผ้าของเขาที่แบบเอ่อเสื้อผ้าใส่ daily life เนี่ย พวกเอ่อกางเกงขายาวอะไรแบบเนี้ยราคาอยู่ สามร้อย รูปีนะคะ เห็นแวบๆอยู่ สองร้อย สามร้อย รูปี ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ร้อยบาทอะราคาถูกกว่าที่เอ่อค่าแบกกระเป๋ามาอีกนะคะ
นี่เรื่องจริงอ่ะ
เออเราใช่เราได้บทเรียนแล้วพี่ ก็เดี๋ยวโกปอนจะพาไปเอ่อร้านเช่ารองเท้านะคะ ก่อน
A few moments later.
นี่มาดูนะคะ อุปกรณ์พร้อมมาก
ที่ฟอร์มไทยแลนด์
อ่า nice to meet you. Hello.
And many hidden mountains, many routes he already discovered. Yeah.
อื ม
So we only listen the story in these days,
อ๋อ Okay okay okay
<laughs> which he already achieved. Yeah.
so so he's so super professional.
Yes.
Mm. Alright.
No, no.
<laughs> Oh no.
Kalina.
อืม
ये water proofing भी होनी तेरा ठीक है सामान लेकिन
ในนี้ก็จะมีกลิ่นแบบน่ารักนิดนึงนะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นกลุ่มรองเท้าสำหรับการเช่า
नंबर
กินนานาชาติ
อืม กลิ่นนานาชาตินะคะ รู้สึกถึงความแบบ
ना तो अच्छे बूट होना ही है rent लाना।
international
ลองแจ็คเก็ตนะครับ
อืม
รอดไหม
ก็ต้องมาทำแบบนี้ค่ะ รอดนะ แล้วคือพอดีตัวมาก
Yeah, good choice.
<laughs> ได้อยู่นะ
เออ
ค่ะ
good choice.
อืม
How much is it?
one hundred per day if you rent.
I is
Hundred rupees per day. Buying is twelve hundred.
อ๋อ โอเค
อ๋อโอเค
เช่าดีกว่า
ค่ะ
คู่นี้เนาะ
And for this shoes
อือฮึ
แต่ชูอันเนี้ยตอนที่ใส่อ่ะพี่มันมันจะนิดนึงอ่ะจะรู้สึกเหมือนมี space ตรงบริเวณนี้อยู่อะค่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ไปมันก็จะอ่าใส่รองเท้าหนาๆมันก็น่าจะดีขึ้น
ค่ะ โอเค แต่ว่าหัวท้ายอ่ะได้
โอเค บาง
ได้มาแล้วนะคะ สิ่งที่จำเป็นที่สุดคือรองเท้าเนาะ
ๆ ได้ครับ
This one is two hundred rupees per day and then one hundred one hundred. Alright.
อันนี้เป็นสวนมอลนะคะ ต่อไปมาซื้อพวกครีมกันแดดนะคะ ทิชชู่เปียกต่างๆ คือแบบใหม่ทั้งหมดเลย ที่ตลาด Manali นะคะ ใหญ่ขนาดนี้เลยแหละ สบายๆนะคะ ช้อปปิ้งได้อย่างสนุก
แบนปะ
ไม่มั้ง ประสบการณ์นะคะ มายกเครื่องใหม่นะคะ ซื้อชุดชั้นในที่อินเดียครั้งแรกนะ แล้วดูสีนะ ขออนุญาตโชว์ ไม่รู้จะโดนหรือเปล่า ว่าซัน โอ้พระเจ้า คุณพระคุณเจ้า
क्या गुड न्यूज़ है?
ประสบการณ์เวอร์ เราแบบเราเสียใจอ่ะ เราเสียใจที่กระเป๋าหายจริงๆนะเนี่ย เสียใจสุดคืออีกกางเกงในนี่แหละสีแบบเจ็บ เจ็บมาก ซื้อครั้งเดียวแล้วทิ้งเลยหรือเปล่า
ไม่มีซอฟต์ไปกว่านี้แล้ว
เออ คำนวณแล้วคำนวณแล้วว่าค่าเสียหายเท่าไหร่ สองพันสี่ร้อย Can I bargain? two thousand two hundred discount two hundred
Maybe two thousand three hundred, the best thing.
क्या बोला इनके कैमरे में वीडियो भी बन रही, ले जाएंगे अपने।
two thousand three hundred ขอขอบพระคุณนะคะ ญี่ปุ่นนะคะ อืม
แชมพูปะ
thanks และนี่ก็คือบรรยากาศของถนนคนเดินนะคะ ยามเย็น เอาจริงทุกอย่างดีมาก ถ้าไม่ติดว่าเราจะต้องไปตามหาเสื้อผ้า เราคงจะเดินแบบปล่อยจอยมากกว่านี้ อืม ที่เห็นคนเยอะขนาดนี้นะคะ เพราะว่าที่เนี่ยเป็นสถานที่ยอดนิยมสำหรับเป็นจุดแวะพักก่อนที่จะเดินขึ้นไป trek นะคะ ในเส้นทาง Hampta Pass เอ่อ หมู่บ้านนี้ก็สูงอยู่ในระดับที่สูงจากพื้นน้ำทะเลพอสมควรนะคะ ดังนั้นก็เลยจะมีอากาศค่อนข้างเบาบางเหมือนกัน เดินเดินไปก็เหนื่อยได้นะคะ วันนี้ก็จบวันประมาณนี้นะคะ โดยรวมอาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรหรือว่าเล่ารายละเอียดมากมาย ก็เพราะว่ามันเป็นวันที่วุ่นวายมากๆนะคะ มันเกิดเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดเลย นั่นคือกระเป๋าของเราหาย แล้วดูท่าทางว่าจะไม่ได้คืนนะคะ แปลว่าทุกอย่างที่อยู่ในกระเป๋านั้นนะคะ ได้ได้สูญหายไปด้วย อยู่ที่อินเดียนี่เองนะคะ ก็เอาจริงถามว่าเครียดไหม เครียดนะ มันเครียดอยู่ลึกๆในใจอะว่าแบบเฮ้ยเราแบบเราเสียดายของมาก เพราะของในกระเป๋านะรวมๆกันทั้งของ trek ของอะไรนะ ก็หลายหมื่นนะคะ รวมถึงตัวกระเป๋าเองด้วย ทั้งรองเท้าอะไรพวกเนี้ย แล้วแต่แต่มันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วอะค่ะ มันก็เป็นเหตุสุดวิสัยที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะคะ แต่ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ เราก็อยากจะแนะนำทุกๆคนนะคะ ให้ตั้งสติให้ดีๆ แล้วก็ลองหาทางแก้ไขดู อย่างของตองเนี่ยยังโชคดีที่มีพี่ๆนะคะ คอยช่วยเหลืออยู่ แล้วก็มีอ่าอย่างพี่นนท์เนี่ยค่ะ เพจ Come On นะคะ ที่คอยเป็นผู้ประสานงานต่างๆให้นะ เราก็ต้องไปต่อค่ะ คือคือมันมันไม่สามารถที่จะ cancel อะไรทุกอย่างได้อีกแล้วนะคะ ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันมันได้จองไว้หมดแล้วนะคะ ให้ดูนะคะนี่ ซื้อของใหม่ต่างๆ รวมถึงทั้งแบบไปหยิบยืมไปเช่าอะไรของคนนู้นคนนี้มาบ้างนะคะ โดยรวมก็สูญเสียไปอีกประมาณ สามพัน กว่าบาทนะคะ ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะไปที่ฮัมต้าเรียบร้อยนะคะ หลังจากนี้อีกประมาณ สี่ วันจะไม่มีสัญญาณมือถือนะคะ อืม ก็ขอฝากทุกคนไว้เท่านี้ค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมัน มันโคตรจะคอนเทนต์เลยแต่มันไม่ใช่นะ มันไม่ใช่จริงๆ มันแบบ มันแบบบ้าเอ้ย มัน มันเกิดขึ้นกับเราได้ยังไงนะ เออ เจอกันค่ะ เจอกัน เริ่มต้นเส้นทางฮัมต้าพาสอย่างเป็นทางการค่ะ Eyes look like strawberry. ถึงฉันจะเดินป่า แต่ผิวของฉันจะต้องดีเสมอ
Oh, but the cap is up. Yes, yes.